สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงสมศุภางค์ ชัยปริญญา นักศึกษาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา รหัสนักศึกษา 64300601101 ขออนุญาตส่งการบ้านชิ้นที่ 2 รายวิชา AP 67102 การบริหารจัดการองค์การทางการศึกษาสมัยใหม่ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 Educational Administration หรือการบริหารการศึกษา คือกระบวนการหรือกิจกรรมที่บุคคลหลายคนร่วมมือกันดำเนินการอย่างมีระบบระเบียบมีกฎเกณฑ์ มีการประสานความร่วมมือกันภายในองค์การ โดยใช้ทรัพยากรและเทคนิคต่างๆ อย่างเหมาะสม เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ร่วมกัน คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีบุคลิกภาพ มีความรู้ความคิดความสามารถ เจตคติพฤติกรรมคุณธรรม ให้มีค่านิยมตรงกับความต้องการของสังคม เป็นคนดีเป็นคนที่มีคุณภาพ ข้อ 2 Educational Organization หรือองค์การการศึกษา เป็นเครื่องมือของสังคมในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง บทบาทของการจัดการความรู้ Knowledge Management ในสถาบันการศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ช่วยส่งเสริมกระบวนการสอนการเรียนรู้ การเข้าถึงทรัพยากร การสื่อสารภายใน และภายนอกให้มีประสิทธิภาพ เป็นการพัฒนาบุคคล กลุ่มคน และองค์การ ในการสร้างความรู้ความเข้าใจในการศึกษา ข้อ 3 Organization Management หรือการจัดการองค์การ คือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ให้ทำงานร่วมกัน โดยมีกระบวนการวางแผน Planning การจัดการองค์การ Organizing การชี้นำ Leading การควบคุม Controlling การตระหนักถึงบทบาทความรับผิดชอบ เพื่อให้องค์การบรรลุวัตถุประสงค์ ประหยัดทรัพยากรแรงงานเวลา และได้ผลผลิตสูงสุด ข้อ 4 Modern Education หรือการศึกษาสมัยใหม่ คือการปรับเปลี่ยนระบบการศึกษาให้เหมาะกับปัจจุบัน กล่าวคือ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน เน้นการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนผู้สอน เน้นให้ผู้เรียนเกิดแนวคิด เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง และมีทักษะความชำนาญในด้านที่สนใจ การศึกษาสมัยใหม่เป็นวิธีการเรียนรู้แบบไดนามิก ที่ช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้เร็วขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถประดิษฐ์ชิ้นงานใหม่ๆได้ ข้อ 5 Modern Educational Administration หรือการบริหารการศึกษาสมัยใหม่ คือการปรับตัวของสถาบันการศึกษาให้เหมาะกับปัจจุบัน กล่าวคือมีการบริหารการศึกษาแบบมุ่งสร้างหลักประกันคุณภาพ โดยสร้างโรงเรียนเป็นหน่วยเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนการสอนร่วมสมัย ปฏิรูปการเรียนรู้จากต้นแบบความสำเร็จ มียุทธศาสตร์ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการทางสังคม เชื่อมโยงสถานศึกษา สร้างกระบวนการและผลลัพธ์ที่ตรงตามความต้องการของสังคมและตลาดโลก เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ